ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อนะคะว่าบนโลกใบนี้จะมีคนกล้าผลักหน้าประธานาธิบดีมาครงผู้นำฝรั่งเศส จะเป็นใครเดี๋ยวช่วงนี้เราไปชมคลิปพร้อมกันค่ะ คุณผู้ชมคะคลิปนี้เป็นคลิปที่มีการเผยแพร่กันในโลกออนไลน์ค่ะ ซึ่งก็จะเผยให้เห็นนะคะว่ามีมือข้างหนึ่งที่ผลักเข้าไปในใบหน้าของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศส ระหว่างเตรียมที่จะลงจากเครื่องค่ะ เมื่อเดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติฮานอย ในกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม จังหวะเมื่อสักครู่นะคะก็จะเห็นว่ามีมือนี่ค่ะผลักเข้าไปในใบหน้าของผู้นำฝรั่งเศสค่ะ โดยช่วงเวลาดังกล่าวค่ะทำให้มาครงมีการชะงักเล็กน้อยก่อนที่จะหลบเข้าไปด้านในเครื่อง แล้วก็ออกมาอีกครั้งนะคะ พร้อมกับนางบริจิสมาครงค่ะ สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งและภริยา ซึ่งหลังจากนั้นก็มีการยืนยันนะคะว่ามือที่ผลักเข้าไปในใบหน้าของมาครงก็คือมือของภริยา หรือว่าสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งนั่นเองค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะทางด้านมาครงก็ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองค่ะ โดยบอกว่าเป็นการหยอกล้อกันตามปกติ และเขากับภรรยาไม่ได้ทะเลาะกัน พร้อมกับกล่าวต่อนะคะว่าข่าวแบบนี้ไม่เคยเป็นความจริง และทุกคนควรตั้งสติได้แล้วค่ะ
เออ ก็ตามรูปนะ จริงๆทางท่านประธานาธิบดีก็ไม่น่าจะถือหรอก
ค่ะ
เพราะว่าภรรยาเขาเนี่ยเคยเป็นครูมาก่อน ใช่ไหม อายุห่างกัน
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปี
ค่ะ
ก็เหมือนเหมือนครูหยอกลูกศิษย์ มันอย่างนั้นไหม
อ่ะ ก็มีคนอาจมองแบบนั้นได้ค่ะ
ฮะ เออเขาเขาก็เป็นครูอะนะ ครูกับลูกศิษย์แล้วก็ตอนหลังก็มาแต่งงานกัน
ค่ะ
ใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ